เอ้ยปาด มึงนี่อุ้ย งามแห้งจ้าอ่านพี่น้องอืมแต่แบบนี้ แก้วเนาะ
แม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้ะพอกันในวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะมื้อนี้พาพี่น้องเขาป่าจ้ะ ตอนเช้าเฮาก็ขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงเนาะพอประมีเนาะ
ครับผม
หมองเคยได้เคยหมานจ้ะพี่น้องฝนบ่ฮอดจ้ะก็ลงมาป่าลางบ้านหนองเม็กตำบลห้วยขามอำเภอพลทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ มาตามหาเห็ดบดเห็ดขอนเนาะพอประมีเนาะ
ครับผม
มื้อนี้พอแล้วจ้ะพี่น้องเป็นเห็ดขอนขาวจ้ะ เก็บนำกันเลยจ้า
ถือว่า ยังงามยังอ่อนอยู่เนาะแม่ปะมีเนาะ
จ้า หมู่บ้านนี้ เฮาหาหน่อไม้เนาะ
แม่นครับ
หมองเคยได้เคยหมานฝนบ่ฮอดจ้ะพี่น้อง ฝนตกบ่ทั่วเด้อจ้ะ แถวขอนแท่นหินเนาะ
แม่นครับ
วันนี้เลาะปลาลางจ้ะ แกงได้อยู่เด้อจ้ะ ยังอ่อนอยู่จ้า นี่ก็ค้อนเขาเคยเก็บเนาะพอประมีเนาะ
แม่นครับ
เคยเก็บปีกายจ้ะพี่น้อง
ขอนเก่าแหน่เพิ่นก็สิผุไปนำแหน่เนาะ
จ้ะ
นี่อีกเนาะ
จ้ะ
ขอนข้างกันครับพี่น้อง
คนละขอนจ้ะเอ้ย ปาด มึงนี่ ดอกใหญ่ดีแห้งเนาะ ยังอ่อนอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง แกงได้จ้า อุ้ยถ้าแม่นหมองเขาเคยเก็บฝนตกเนาะพอประมีเนาะ
ครับ ไปหอดก็เล็งใส่หมองเคยเก็บเนาะแม่ปะมี
แม่นจ้ะ
เปิดใบตองออกดินยังแกนอยู่ครับพี่น้อง
โอ้ย บ่มีฝนจะทางเคยเก็บ ขอนขาวนี่ก็แกงแซ่บคือกันล่ะจ้ะ เห็ดใหม่จ้ะ
นี่ครับพี่น้อง
เก็บเห็ดขอนขาวนะแม่ป้าเมจ้ะพี่น้อง เก็บน้ำสาวอยู่อีบ่าวในจ้า ขอนหลอนๆเนาะ
แม่นครับ
ขอนใดเคยออกก็ออกคือเก่าจ้ะพี่น้อง อุ้ย งามแห้งจ้า คันแม่นเห็ดบดนี่ก็ แบบหนาเลยจ้ะพี่น้อง ขนาดเห็ดขอนขาวเด้อจ้ะนี่ เห็ดบดจ้ะพี่น้อง งาซี่เด้อจ้ะนี่ งาน้อยๆจ้ะ เห็ดบดจ้า อ่อนอยู่เด้อจ้ะ ออกในขอนซี่จ้ะ
ข้างล่างดอกนี้
อีกจ้า พี่พ่อพ่อมี อีกจ้า
เคยเก็บแต่ละลายเนาะ
<laughs> อ้าวบ่เป็นหยัง เริ่มจากน้อยก่อนละพ่อป้ามี่ สิบ่หมานแน่บ่ เกิดทำงานหน่อยๆก็เกิดเด้อจ้ะพี่น้อง ฝนแหลกจ้ะ
นี่แบบนี้
สองดอกจ้าคอน อ่านพี่น้อง เริ่มแล้วพ่อป้ามี่เริ่มแล้ว
เริ่มหนาขึ้นมาแล้วเนาะ
แม่นจ้า <laughs> เห็ดบดจ้า เก็บน้ำสาวอยู่อีกจ้าพี่น้อง อากาศก็ร้อนร้อน อุ้ยในนี่เนาะ เพิ่นหักลงแน่นี่เพิ่นหักขาอีหยังจังบ่ลงเนาะ
ลงลมกันแม่ต้น
ผมจะหัวเขาจ้ะ <laughs> โอ้ดอกนี่ งาบากจ้ะพี่น้อง งาบากโลนจ้ะ งาบากอีกจ้า เฮ็ดดอกนี้ พออีกเลยจ้า
เป็นสัญญาณที่ดีเนาะ
แม่นจ้ะโอ้ดอกนี่ งามกว่าหมู่จ้ะ อุ้ย
ขึ้นดิ เห็นบ่
ขอนขย่อมจ้ะพี่น้อง เอ้ยงามแห้งจ้า สามดอกทนโทน
ขอนบางใหญ่เนาะ
จ้ะ
มีดอกเดียวครับพี่น้อง
งานน้อยๆจ้ะพี่น้อง
จิ๋วแต่แจ๋วอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ พริก แม่นบ่คักบ่ฮู้เลยจ้ะว่าเป็นเห็ด
ว่าแม่นใบตองเนาะ
<laughs> เห็ดจ้ะเห็ด อีก นี่ <laughs> เห็นบ่
เห็นอยู่
เพราะว่าจะจิ๋วพอปะมี่ แจ๋วอยู่จ้ะพี่น้อง โอ้ย งานน้อยๆจ้ะ สะสมจ้ะสะสม เก็บเล็กผสมหน่อยไปจ้า
อ๋อ สวยอยู่ครับ
งามอยู่จ้า
อีกจุ่มหนึ่งแม่เปิ้น
อืมแต่แบบนี้ แก้วเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยงามๆเลยจ้า ทนๆเลยจ้า ใหญ่ขึ้นมาแน่เนาะ
แม่นครับ
ขอนเด้อจ้าพี่น้องใหญ่ <laughs> นี่คือใบตองไง แกงได้ซุปได้จ้า พี่อีก สะสมจ้าสะสม ในหากเด้อจ้านี่ งามอยู่ งานน้อยๆจ้า นี่ ตื่มกันจ้ะพี่น้อง
หมูย่างกับบ่ทันสุกเนาะ
โอ้ย เป็นตอนซ่อนให้พี่น้อง
เฮ็ดดินกับบ่ทันออกครับพี่น้อง
อ้าวสุกแล้วหน่วยหนึง <laughs> มึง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  มึงจ้ะพี่น้อง อุ้ย
สุกบ่แห้งดอกครับ
นี่
แต่ว่าดกอยู่เนาะ
โอ้ยให้กินได้ด้วยพอปะมี
นี่แหละครับบักย่างปลาน้องเม็กครับพี่น้อง บ่ทันสุกครับ
เมื่อนั้นถ้าเก็บอยู่บักคำกุหลาบเนาะ
แม่น ย่างเหี่ยวเด้อ
แม่น
<laughs>
อุ้ยพี่น้อง ถ้าสุกนี่แม่ปามีสิมาเอาจ้ะ
เหลืองเลยล่ะนี่
ใส่เหลือง นี่บ่
พี่เบิ่งดิ
ลองเบิ่งเนาะ
ลอง ลองเบิ่ง
กินเมียงกินสมได้บ่
ทางในตรงเหลืองนะยังหน่วยใหญ่เพิ่น
เฮิมบ่เนาะ อุ้ยอีเหิงอยู่อีเหิงอยู่
โอ้ หน่วยใหญ่ซื่อเนาะ
จ้ะ เห็ดขอนขาวจ้ะพี่น้อง อากาศครึ้มมาแล้วจ้า ทรงคืออยู่เนาะ ทรงคือสีตกอยู่จ้ะพี่น้อง ถ้าแม่นฝนตกนี่แม่ปามีว่าเฮ็ดดินออกแท้จ้ะเพราะว่า แถวนี้ความสูนมีจ้ะความสูนในดินมี พอแล้วพี่น้องพอแล้วพอค้อนใหญ่แล้วบานนี่
แต่ใหญ่บ่แห้งดอกครับพี่น้อง
บานละ เออก็ค้อนใหญ่เด้นี่
<laughs> ใหญ่ที่สุดเนาะ
แม่นเจ้าสิว่าซ้ำใดล่ะพ่อปามี
ตั้งแต่เก็บมาครับพี่น้องนี่นี่แม่ป้ามี
พี่ ไหน
แม่นบ่
โอ้ยแม่นอยู่จ้าอ้าวอากาศก็ครึ้มมาแล้วจ้ะพี่น้อง จากแดดจากขึมซุ่มกันอยู่เนาะ พี่ทั้งพี่บ้าน
มันไปเลยบ่
พี่เอาไปพี่ก่อน
อ๋อเก็บมาเลย
นี่ สวยๆเลยจ้า
ของหมูนี่ครับพี่น้อง
หมูบ่พอกัน
<laughs> อ่าเป็นหมูลานี่
ตอนนี้แม่ปามีอบเอาขนาดจ้ะพี่น้อง
คิดว่าตกแน่นอนแล้วเนาะ
แต่ว่าสิหอนเฮาบ่ ตกใดขออย่าล้มเด้อจ้ะ
ลาบเนาะ
ลาบจากกกยางกะฮักเนาะ
แม่นครับ
ของพี่น้องเฮากะฮักขี่รถมานำทางจ้ะ พี่อีกผุนงานน้อยๆ
นี่พี่
เบิ่งจ้าพี่น้อง <laughs> นำงาจ้า อีก <laughs> พี่อีกพ่อพ่อพี่ พี่ เอ้า นี่มึงเนี่ย เบิ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดเด้อจ้ะนี่ เห็ดบดจ้า งามอยู่จ้ะ
จางบ่เต็มงานแน่เนาะ
แม่นจ้ะ จักออกจังได๋
อ่าได้เก็บก็ดีเลยล่ะ ครับผมฝนกระลินแล้วเนาะแม่ป้าหมีเนาะ
แม่นจ้ะสิได้กลับบ้านจ้ะพี่น้อง ย่านพะลมคือเก่าจ้ะเบิ่งผลงานโดยรวมได้จ้า
ผลงานเฮาครับ อันดับแรกก็เก็บเห็ดขอนขาวเนาะ
จ้ะ
ก็มาเก็บเห็ดบดครับพี่น้อง
เก็บบดก็เฮ็ดบดก็งานหน่อยๆเนาะ
แม่นครับแต่ละแม่ป้าหมี
ดี
ครับกับปนเห็ดขอนขาวแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ อ่ะ ได้ซุปได้แกงอยู่จ้ะพี่น้อง อ่าเสียงฝนมาแล้วพ่อป้ามีเสียงฝนมาแล้ว
ครับผมมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาเห็ดเนาะ
จ้ะ
ขึ้นไปหาถึงภูก่อนเด้อครับพี่น้อง
ถึงภูบ่มีจ้ะมองแม่ปามีพ่อปามีเคยเก็บขอน ขอนแค้นหินเนาะ
ครับผม
กลับมารอปลาลางจ้ะพี่น้องเก็บในขอนซี่จ้ะพี่น้องบ่แม่นขอนจ้ะพี่น้องงาซี่จ้ะ ผลงานมื้อนี้ก็พ่อได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันได้เด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
สัญญาณที่ดีเลยจ้าพี่น้องมีโอกาสลุ้นเฮ็ดดินจ้าบ้านนี้ กลับบ้านจ้า
ฝนลินเนาะ
จ้า